เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม KhingNe ในช่อง khingne นะอยู่วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนสมัครนะครับ ID ของ Wuthering Waves เนาะว่าเราควรเข้าเซิร์ฟไหนถึงจะดี ping น้อยนะครับแล้วก็กิจกรรมหน้าเว็บเนี่ยเราควรล็อกอินดีๆ ไม่งั้นจะเสียโอกาสนะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาเนี่ยขอฝากสปอนเซอร์ผมหน่อยละกันนะครับนั่นก็คือ ToomTamShop ร้าน ID รีโรราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact หรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าทุกคนสามารถเลือกราคาที่ทุกคนถูกใจได้เลยนะ ถ้าใครสนใจเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับไปตำกันได้เลย เอาละฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการสมัครก่อนนะ สมัครเดี๋ยวให้ทุกคนคลิกไปที่รูปคนตรงนี้นะครับคลิกเลยปึ๊บพอเราคลิกไปแล้วเนี่ยมันจะมีให้กดสมัคร Register now นะครับ ตรงนี้จะเป็น ID ของคุโรเกมนะ ก็คือมันจะแยกกันนะครับคุโรเกมนี่ก็คือเป็น ID ของคุโรเกมเลย ถ้าเราใช้ Gmail หรือว่าอีเมลอันเนี้ยก็คือเราจะไม่สามารถเชื่อมได้อีกแล้วนะครับ ก็คือเป็น ID ของคุโรเกมไปเลย ใช่ ให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ ส่วนถ้าเราจะล็อกอินด้วย Gmail Facebook หรือว่าอย่างอื่นเนี่ยให้ทุกคนติ๊กไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ๊บ จากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นอีเมลมานะครับ ให้เรากดเลือกอีเมลที่เราจะสมัครเลย กดไปเลยครับปึ๊บที่จริงเขาก็จะส่งรหัสมาทางอีเมล แต่ว่าผมรับไปแล้วนะ ผมทำไปแล้วนะครับ ถ้าเรายืนยันไปแล้วก็ถือว่าเป็นการล็อกอินนะครับ เลข UID เราจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนทุกคนนะครับทำกิจกรรมในเว็บเนาะ เป็นกิจกรรมรับ Echo ฟรีนะครับ ก็คือสุ่มเอานั่นแหละนะ ให้ทุกคนคลิกมาตรงนี้นะครับ เป็นลูกศรชี้ไปทางขวานี่นะ คลิกไปปุ๊บ อีกรอบหนึ่งนี่นะฮะ มันจะเป็นหน้าแบบนี้ กิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่ 29 เมษายนนะครับ จนถึง 6 มิถุนายนเนาะ ก็คือถ้าลงคลิปไปเนี่ย ทุกคนยังมีเวลาสุ่มได้อยู่นะครับ ให้ทุกคนกด enter ไปเลยปุ๊บ จากนั้นเนี่ยเราก็ล็อกอินจะเป็น ID คุโระที่เราสมัครหรือว่าเป็น Gmail ที่เราล็อกอินหรือว่า Facebook อะไรก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปเลยก็ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ อันนี้คือขั้นตอนสำคัญเลยนะ คือการเลือกเซิร์ฟเวอร์เนาะ เซิร์ฟเวอร์ที่ผมแนะนำแล้วคนเขาเล่นเยอะเนี่ยก็คือเซิร์ฟ SEA นะครับ ส่วนมากคนจะเลือกเซิร์ฟเอเชียกันใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะครับ เกมนี้ต้องเลือกเซิร์ฟ SEA นะ เพราะว่า ping ในเซิร์ฟ SEA เนี่ยดีกว่าเซิร์ฟเอเชียนะครับ ก็เลือกเซิร์ฟ SEA ไปปุ๊บ confirm ไปฮะ จากนั้นนี่ให้เราเลือกตัวละครได้เลยนะนี่ ผมจะเอาเป็น MC หญิงแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนดูตรง mission นะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปนะ ก็จะเป็นให้เราทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวน์โหลดหรือว่าแชร์อะไรก็ได้ follow IG YouTube อะไรก็ได้นะครับ ก็ทุกคนสามารถกดแชร์กดเล่นได้เนาะ เราจะได้ในส่วนของ summon มาสุ่มนะครับ ตัวที่ผมอยากจะให้ทุกคนสุ่มเนี่ยก็คือตัวนกตัวนี้นะครับ แต่ว่าเป็นสีทองนะ ตัวที่ผมสุ่มไปเมื่อกี้มันเป็นสีม่วงนะครับ ก็คือยังไม่ได้เนาะ แล้วก็เวลาที่เราสุ่มไปเนี่ยมันก็จะได้รางวัลข้างล่างนี้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะได้เพชรได้ของอัพอาวุธได้อะไรต่างๆด้วยนะมันจะ max ที่ 30 นะครับ ได้เงิน 30,000เนาะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า monster พวกเนี้ยเราสามารถฟาร์มได้ในเกมเนาะแต่ว่าถ้าเราได้มาตั้งแต่แรกๆอ่ะมันก็จะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่า monster ระดับสีทองเนี่ย damage จะค่อนข้างแรงนะครับ จะช่วยเราในต้นเกมได้เยอะทำให้ผ่าน content ได้เร็วเนาะสมมุติว่าเราต้องการอยากได้ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการ select เนาะตรงนี้เลย นะครับเพื่อล็อกตัวละครไว้เลือกดีๆนะครับเพราะว่ามันได้แค่ครั้งเดียวเนาะถ้าเราได้ตัวที่ต้องการแล้วเนี่ยแล้วก็กด select แล้วนะครับให้เราทำการล็อกตรงนี้เนาะของรางวัลเนี่ยจะได้ตอนที่ level ID ถึง level 8นะเขาจะส่งมาทางจดหมายในตัวเกมนะครับแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ล็อกนะผมรอนกทองอยู่นะครับก็คือที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะก็กิจกรรมมีถึงวันที่6มิถุนายนเลยนะก็สุ่มกันไปเรื่อยๆนะครับเผื่อเราได้เนาะแล้วถ้าใครถามว่า ping เซิร์ฟ SEA กับเซิร์ฟเอเชียเนี่ยต่างกันมากไหมผมว่าค่อนข้างต่างเลยนะครับตรงเซิร์ฟเอเชียมันจะหน่วงๆนิดนึงเวลากดมันจะไปช้านิดนึงเนาะเพราะว่าผมเล่นทั้งเซิร์ฟ SEA แล้วก็เซิร์ฟเอเชียด้วยนะครับก็ตามนั้นนะทุกคนเลือกดีๆนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมเดี๋ยวปืนครับ